สะพานมันก่อสร้างเสร็จแล้วโอ้ยเฮาคือบ่ได้ขึ้นสะพานฝั่งนั้นอ้าย เฮาคือบ่ได้ขึ้นไอ้ทอง เอ้ยเฮาบ่ได้ขึ้นเด้ออ้ายเอ้ย
ฮะบ่ได้ขึ้น
บ่ได้ขึ้นเอ้ามันคือบ่ได้เปิดอ้าย
โอ้ยเห็นส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว
ป้าไอ้ทอง
โอ้โธ่ เห็นส่ำนี้ก็ดีใจแล้วป้าทุกพี่น้อง
ดีใจบ่อ้ายดีใจบ่
ดีใจแล้วดีใจแล้วต้นนี้เนี่ยบ่ไอ้สะพานต้นนี้เนี่ยบ่
สะพานที่เพิ่นสร้างใหม่
เขาเจ้าเปิดใหม่
เพิ่นเปิดใหม่เอ๊ะแต่คือบ่เห็นรถแล่นอ้าย จะเบิ่งจะเบิ่งนี่
โอ้ยแล้วไอ้ทางด่วนต้นนี้เขาเจ้าสิเฮ็ดไปสุดไสวะนี่
อะไรสุดใส
นี่ที่เห็นเสานี่
เอาก็เชื่อมต่อมาจากสะพานนั่นเด้สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาสะพานทศมราชันนั่นเด้อ้ายที่เชื่อมต่อมาจากทางด่วนเฉลิมมหานคร
โอ้
นี่สิพาอ้ายเข้าไปด้านในท่อง ไปเบิ่งให้ชัดเจนนะท่องเบิ่งนี่
อ๋อโถแถวนี้ยานี่
เจ้าเคยมาแล้วบ่แม่นบ่
เคยมาอยู่
อ้าวคือสิตื่นเต้นแท้
เอาเพราะว่า แต่ละเที่ยวมันสิมีการเปลี่ยนแปลงเด้
เปลี่ยนแปลงจังไดเอาบอกให้ชัดเจนเลยวันนี้
เอาเปลี่ยนแปลงแบบว่า แต่ละเที่ยวมา อันนี้ก็บ่ได้มาโดนเติบเพราะว่า มาตอนนั้นมันก็จะบ่ทันได้มีคานเด้ตอนนี้มันก็มีคานแล้วบางช่วงบางตอนก็แล้ว สมบูรณ์แล้วเด้
อ๋อพี่น้องเอ้ยนะฮะ
เกือบสิ
มา
80% แล้วเด้นี่
น้อยเนาะ
แม่น
พูด เห็นว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นมีการ ยกชิ้นส่วนขึ้นไป เฮ็ดนะปกติแล้วมาจะบ่เห็นเพิ่นเฮ็ดงานเด้มื้อนี้เห็นเด้
ทุกมื้อนี้เห็นเด้อเห็นเด้อปกติมาแต่ละเที่ยว บ่ค่อยได้เห็นเจ้าหน้าที่เขาเฮ็ดงาน
ก่อนหน้าที่เฮาเคยไปถ่ายคลิปวิดีโออ้ายเฮาไปถ่ายอยู่ฝั่งที่มุ่งหน้าไปทางแสมดำ
โอ้
มื้อนี้จะถ่ายมาฟังจุดเริ่มต้นของโครงการเลยเด้ออ้าย
อ๋อเพราะว่าเฮามาตอนนั้นนี่เฮามุ่งหน้าไปทาง สมุทรสาครเนาะ
แม่นถูกต้องถูกต้อง ถือว่าวันนี้บาวโบกับบ่าวทองพากันมาตั้งแต่สุพรรณบุรีศรีประจันอำเภอที่ผ่านมาหน่อยเนาะ
แม่นแม่น
มีโอกาสจะกลับไปสมุทรปราการพี่น้องเอ๋ยนะมื้อนี้พากันถ่ายคลิปวิดีโอนะบันทึกเรื่องราวการเดินทางของพวกเฮาสองคนนะฮะคลิปเก่าเดี๋ยวนี้อ้ายนี่เจ้าคือถ่ายแต่คลิปเก่ามาสู่พี่น้องฟัง
มันบ่แม่นคลิปเก่าอันนี้คลิปใหม่ๆล่าสุดเลยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเบิ่งแท้
มื้อนี้ก็
จังไหน
วันพฤหัส
วันพฤหัสบดีนะฮะวันที่ 20 วันที่20นะเดือน
แม่นวันที่
กุมภาพันธ์ปีพศ2568นั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
มาโถแถวนี้
จังไดอ่ะจังได
เขาเลี้ยวเพิ่นเลยเด้นี่
จ้า
เรือแต่ไอ้ใส่โค้งแล้วก็ใส่ล่าง
แม่นบ่
แม่นนี่เสาเขาแล้วเรียบร้อยเบิดเลยเด้
ตัวว่าจักเจ้าเนี่ย
อ้าวบ่ได้ตัวอีดีนี่ อีดี
จากจุดนี้สิพาอ้ายไปขึ้นสะพานที่เพิ่นสร้างแล้วใหม่แล้วเพิ่นเปิดใส่งานได้อ้าย
สะพานอีหยัง
สะพานทศมราชัน
โอ้
คู่ขนานกับสะพานพระราม 9 ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อ้าย
แม่นติ
เชื่อมต่อไปทางด่วนเนี่ย
ເພາະວ່າ
ทางด่วนเฉลิมมหานคร
ເພາະວ່າຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອເດ້.
ເຮີ້ຍ ບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັ່ງໃດນີ້ ເຈົ້າຄືຊິມາຄິດຕົວະ FC ເພິ່ນນະ.
ເອົ້າ ສະພານພະລາມ 9 ສະພານທີ່ເຂົາເຮັດໃໝ່ນີ້ ບໍ່ເຄີຍໄປຈັກເທື່ອເດ້.
ເອົ້າ ບໍ່ເຄີຍໄປຈັ່ງໃດ?
ຕອນນັ້ນຄືຈະວ່າເຂົາເປີດໃຊ້ງານເປັນສະພານອີ່ຫຍັງນະ?
ເອົ້າ ກໍສະພານທົດສະມະລາຊານ ເພິ່ນເປີດໃຫ້ຄົນຂຶ້ນໄປ.
ແຕ່ວ່າຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ໄປເດ້.
ຂຶ້ນໄປ ອໍ
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ໄປ ເພາະວ່າບໍ່ຈັກທາງໄປ ຈັກຊິໄປທາງໃດ.
ເພິ່ນເປີດໃຫ້ຄົນຂຶ້ນ ແຕ່ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເປີດລົດຂຶ້ນໄປໃຊ້ງານເດ້ອ້າຍ.
ອໍ
ມື້ນີ້ອ້າຍຈະໄດ້ເຫັນລົດນະ ທີ່ແລ່ນບົນສະພານເດ້.
ໂອ້
ມາອ້າຍ ມາ ຊິພາອ້າຍໄປສະພານທີ່ກວ້າງທີ່ສຸດໃນປະເທດໄທ.
ກວ້າງທີ່ສຸດເລີຍບໍ່?
ເອົ້າ ກວ້າງທີ່ສຸດເລີຍເນາະອ້າຍເນາະ.
ປາດໂທ້
ນະ
ຊິໄດ້ເຫັນແລ້ວ
ຊິໄດ້ເຫັນມື້ນີ້ແຫຼະອ້າຍເອີຍ ອ້າຍເອີຍນະ.
ວ່າບໍ່ເຄີຍເຫັນ ບໍ່ເຄີຍໄປ.
ສິ່ງທີ່ບໍ່ເຄີຍເຫັນກໍໄດ້ເຫັນຢູ່ທີ່ປະເທດໄທແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ມີ FC ເພິ່ນບອກວ່າ ບ່າວທອງ ເຈົ້າຄືໂອເວີ ຄືອະລັງການແທ້ ເຈົ້າຖ່າຍຄລິບວິດີໂອແບບນີ້ນະ ເຈົ້າບໍ່ຢ້ານບໍ່ ເວລາກັບບ້ານກັບຊ່ອງ ອ້າຍທອງເອີຍ ນຳສະເໜີໃນສິ່ງທີ່ເປັນຈິງແດ່ ວ່າຊັ້ນ.
ແມ່ນ. ໂອ້ຍ ຈະໄປຢ້ານອີ່ສັງເນາະ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ເຮັດອີ່ຫຍັງຜິດກົດໝາຍເດ້ແຫຼະ.
ບໍ່ໄດ້ອ້າຍ ອ້າຍຕ້ອງວ່າຈັ່ງຊີ້ເດ້ອ້າຍ ອ້າຍຕ້ອງວ່າຈັ່ງຊີ້.
ຮະ?
ອ້າຍທອງເປັນຄົນຊື່ໆ ເປັນຄົນໃສໆ ເປັນຄົນຕົງໆ.
ແມ່ນ.
ນຳສະເໜີອີ່ຫຍັງກໍນຳສະເໜີໃນຄວາມເປັນຈິງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ນຳສະເໜີສິ່ງທີ່ເຮົາເຫັນນີ້ແຫຼະ. ເຮົາເຫັນອັນໃດເຮົາກໍເວົ້າແນວນັ້ນແຫຼະ.
ຄືເຮົາບໍ່ມີໂອກາດໄດ້ໄປປະເທດອື່ນອ້າຍ ເຮົາມີໂອກາດໄດ້ມາປະເທດໄທ.
ແມ່ນ.
ເຮົາກໍຕ້ອງຊື່ນຊົມປະເທດໄທກ່ອນນະ.
ແມ່ນໆ.
ນະຮະ ເພິ່ນບອກວ່າ ເຮີ້ຍ ໂອ້ ເຫັນປະເທດໄທກໍຍັງປານນີ້ ຖ້າໄປເຫັນສະຫະລັດອາເມລິກາຊິບໍ່ບິນເລີຍບໍ່ ວ່າຊັ້ນ.
ເອົ້າ ເພາະວ່າເຮົາມາຢູ່ປະເທດໄທ ມາເຫັນປະເທດໄທເນາະ ເພາະວ່າສະຫະລັດອາເມລິກາ ໃນຊາດນີ້ອາດຊິບໍ່ໄດ້ເຫັນດອກ.
ໂອ້
ຄວາມຄິດຂອງຂ້ອຍ
ອ້າຍທອງເອີຍ ຂະໜາດສະຫະລັດອາເມລິກາເພິ່ນຍັງມາທ່ຽວປະເທດໄທ.
ແມ່ນ.
ຊິໃຫ້ວ່າຈັ່ງໃດຊັ້ນອ້າຍເອີຍ.
ແມ່ນ.
ຖະໜົນປະເທດໄທນີ້ບອກໄວ້ເລີຍວ່າມີຊ່ອງໂທລະທັດສື່ຕ່າງຊາດເພິ່ນບອກວ່າ ໂອ້ ອາດຈະເປັນຖະໜົນອັນດັບໜຶ່ງຂອງໂລກເລີຍກໍວ່າໄດ້ເດ້ອ້າຍ.
ແມ່ນຕິ.
ອະລັງການ ແລ້ວກໍຫຼາຍເລີຍອ້າຍ. ແມ່ນ. ນີ້ເບິ່ງທີລະ ປໍ ຈະເບິ່ງສະພານດ້ານບົນນະ ສະອາດງາມຕາເດ້ອ້າຍ.
ເພາະວ່າມັນຊິບໍ່ຫຼາຍໄດ້ຈັ່ງໃດ. ຢູ່ໃຕ້ດິນກໍມີ ຢູ່ບົນດິນກໍມີ.
ເອົ້າ ເຈົ້າຄືຮູ້ວ່າມີຢູ່ໃຕ້ດິນ?
ເອົ້າ ກໍລົດໄຟຟ້າຫັ້ນເດ.
ລົດໄຟຟ້າ
ໄຟຟ້າໃຕ້ດິນນັ້ນເດ.
ໂອ້
ລົດໄຟຟ້າໃຕ້ດິນນັ້ນເດ.
ເຈົ້າຮູ້ບໍ່ວ່າລົດໄຟຟ້າໃຕ້ດິນນັ້ນເລິກຈັກແມັດນະ?
ບໍ່ຮູ້ແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຕ່ວ່າກໍເຄີຍໄປຕາມທີ່ເຄີຍໄປນັ່ງລົດໄຟຟ້າໃຕ້ດິນ ນັບໄດ້ຢູ່ ປະມານສີ່ຖ້ຽວ.
ສີ່ຖ້ຽວ.
ສີ່ຖ້ຽວ.
ຄືໄປໜ້ອຍແທ້?
ເອົ້າ ກໍໄປສ່ຳນັ້ນແຫຼະ.
ຄືບໍ່ໄປຫຼາຍແດ່?
ເອົ້າ ຄັນໄປກໍຈັກຊິໄປໝ່ອງໃດ.
ຫ້ວຍ ກໍຫຼາຍໝ່ອງຫຼາຍສະຖານີເດ້ອ້າຍ.
ໄປກໍຢ້ານຫຼົງຫັ້ນແຫຼະ.
ຢ້ານຫຼົງ.
ແມ່ນ.
ຫ້ວຍ
ຢ້ານຫຼົງ.
ໂອ້ຍ ຫຼົງມັນເປັນຈັ່ງໃດ? ມັນເປັນຕາຢ້ານຂະໜາດນັ້ນນະບໍ່ ຫຼົງນີ້?
ເອົ້າ ຄັນຫຼົງກໍຈັກຊິ
ปากมีก็ถามนั่นตัวอ้าย
รถอีหยังมา
เจ้าหน้าที่คนไทยเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นบอกชัดเจนอยู่เด้ ถามเพิ่นก็เว้านำอยู่เด้ เพิ่นบ่ได้ขี้คุยขี้โอ้ขี้โม้ขี้อวดขี้โอ่งเด้อ้าย
แม่นๆๆๆ เดี๋ยวเทื่อหน้าสิลองไปเบิ่ง
เจ้าเบิ่งนี่ เจ้าเบิ่งนี่
ปาดโธ่
ปะโถอีหยังอ้าย ปะโถอีหยัง
มันสุดยอดอีหลีเด้ ถนนหนทาง
โอ้ย มาหลายเทื่อยังสิปะโถอยู่บ่
มันมายามใดก็ตื่นเต้นยามนั้น เพราะว่าถนนคักอีหลี
คักบ่
คักแฮง
โอ้ย มีโอกาสพาลูกพาหลานมาเบิ่งแหน่อ้ายเด้
อ ก็ว่าอยู่
นะ อยากให้เจ้าได้เห็นเด้ อยากให้เจ้าได้สัมผัสกับโครงการที่บอกได้ว่าเป็นโครงการของประเทศไทยที่อลังการขนาดใดเด้อ้าย อ้ายทองฮู้บ่อ้าย มี FC บางคนเพิ่นว่า คนลาวเฮาเนาะ คนลาวเฮาเพิ่นเบิ่งคลิปวิดีโอบ่าวโบ้อยู่
แม่น
เพิ่นว่าปานนั้นเพิ่นว่าประเทศไทย ป๊าด ก็เลยงงว่าอิหยังคือว่าปานนั้น เพิ่นคิดว่าเฮาถ่ายถนนเส้นนี้นะ แล้วเฮาถ่ายเส้นเก่าเส้นเดิมออกมาเบิ่ง ที่จริงแล้วเพิ่นเบิ่งแล้ว เอ้ย จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ เส้นนั้นเส้นนี้ มันบ่แม่นเพิ่นว่า ปานนั้นเพิ่นว่าถนนประเทศไทยเพิ่นว่า ปานนั้นเพิ่นบ่ เพิ่นว่าอ้ายทอง อ๋อ หลายขนาดถนนเมืองไทย เป็นจังได๋ เป็นจังได๋
เอ้า ไอ้ทางขึ้นนี่เป็นทางขึ้นอีหยังนี่ของ
เอ้า ก็สิเป็นสะพานกลับรถแน่ โอ้ เป็นทางขึ้นแน่ เป็นด่านเก็บเงินแน่เด้อ้าย
โอ้ สถานี
จังซั่นเด้ เป็นสถานีว่าซั่น
โอ้
จังซั่นเด้อ้าย โอ้ ปาดโธ่ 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 อีพ่ออีแม่เอ้ย หลายว่ะ ออนซอนอีกแล้ว
ออนซอนแฮง นี่ถนนนี่
โอ้ย บ่าวทองไปมื้อนี้เพิ่นก็ถือว่ามื้อวานมื้อก่อนไปถึง ไปเบิ่ง ไปเห็น ไปสัมผัสว่าซั่น ศาลหลักเมืองสุพรรณบุรี บ่เคยไปจักเทื่อว่าซั่น
เอ้า อีหลี อีหลี
แล้วบาดนี้อ้าย สิพาอ้ายไปเบิ่งเลยเด้ ไปเบิ่งสะพานเลยเด้อ้าย
เบิ่งสะพานบ่
พร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้ว
นี่คือจุดเริ่มต้นของทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82 บางขุนเทียนบ้านแพ้วนี่อ้าย
แม่น
อยู่ตรงนี้นี่อ้าย
โอ้
ที่เฮาไปทางพุ้นนะ ที่เฮาออกมาจากทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์ เลี้ยวไปทางแสมดำนะ ไปสมุทรสาครน่ะ อันนั้นยังบ่แม่นจุดเริ่มต้นนี่อ้าย
แม่น
อยู่นี่จุดเริ่มต้น เจ้าเบิ่งนี่ เจ้าเบิ่งนี่
ป๊าดโธ่ ท่านผู้ชมเอ้ย
จังได๋
นี่คือจุดเริ่มต้นของถนนบ่
ทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82
ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย
จังได๋
มื้อนี้บ่าวทองก็สิได้มาเห็นอีหลีแล้วพี่น้องเอ้ย
เจ้าเบิ่งนี่อ้าย เจ้าเบิ่งนี่ เสา
ป๊าดโธ่ หม่องนี้
ไขว่ไปไขว่มาอยู่อ้าย เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งนี่
โอ้ย แล้วไอ้ทางด่วนตรงนี้เขาเจ้าสิเฮ็ดไปสุดไสวะนี่
อะไรสุดไส
นี่ๆๆ ที่เห็นเสานี่
เอ้า ก็เชื่อมต่อมาจากสะพานนั่นเด้ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา สะพานทศมราชันนั่นเด้อ้าย
โอ้
ที่เชื่อมต่อมาจากทางด่วนเฉลิมมหานคร
โอ้
แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับทางด่วนบางขุนเทียนบ้านแพ้ว มอเตอร์เวย์ M82 อันนี้อ้าย
ป๊าดโธ่
มา กลับไปบ้านแพ้วแล้วไปสิ้นสุดพุ่นอ้าย เจ้าเบิ่งเพิ่นก่อสร้าง
โอ้ จุดเริ่มต้นก็เริ่มต้น หม่องนี่เนี่ยบ่
ที่จริงแล้วก็นับจากเริ่มต้นจากสะพานเนี่ย
อ๋อ จากสะพานพุ้นมา
แม่น สะพานที่เชื่อมต่อจากข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจากทางด่วนเฉลิมมหานคร
โอ้
มื้อนี้เพิ่นว่าอ้าย เพิ่นว่าเพิ่นเปิดใช้สะพานแล้ว สิพาอ้ายไปเบิ่งเลย แล้วก็พาอ้ายขึ้นไปเด้อ้าย
โอ้โถ ข้างบนนี่ จานเด้ย มันคือยาวแท้ มันคือยาวแท้
ยาวจังได๋เดี๋ยวนี้
เอ้า นี่ที่ไอ้
ฮะ
คานมันน่ะ
โอ้โห คานอีหยังอ้าย
นี่ คานเหล็กนี่
เสาตอม่อนั่นบ่
ตอม่อนี่ โอ้ย พุ้น ข้ามไปฝั่งนั้นอีก
โอ้ย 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 โอ้ย
อ๋อ โถ เสาคือหลายแท้ เลียนสับลาบเลย
เว้าคือเจ็บคือปวดอยู่เจ้าก็ได้
โอ้โถ
เป็นจังได๋เนี่ย
เสาหลายเป็นหลายเลย
เป็นจังได๋
สามแถวเลยเสา
โอ้ยเนาะ
เลียนใส่ลายเลย
ออนซอนนำอ้ายทองข่อยเด้
อ๋อ โถ หม่องนี้เป็นหม่องเก็บเงินบ่
เอ้า ก็สิเป็นด่านเก็บเงินที่ว่าสิขึ้นไปทางด่วนนี่อ้าย
โอ้
นะ
ขึ้นไปทางด่วนแล้ว
สิขึ้นไปทางด่วน
ป๊าดโถ
ตั้งใจพาอ้ายมาเบิ่งคักๆ เลยเด้มื้อนี้
โอเค โอเค
ตั้งใจ ตั้งใจ พุ่นน่ะ ค่าทางด่วน 50 บาท โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลงทุนคักลงทุนแน่มื้อนี้กับบ่าวทองมื้อนี้
แม่น เอาท่านผู้ชมเว้ย สำหรับคลิปนี้บ่าวทองกับสิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละ
อ้าว บ่าวทอง บ่าวทอง เห็นบ่ เห็นบ่
อ๋อ โถ อันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชม
อ้าว สวัสดีอีกแล้ว คือสวัสดีดูแท้
แม่น
โอ้
ตอนนี้ก็มากับบ่าวโบพี่น้องเอ้ย บ่าวโบก็สิพาบ่าวทอง
มา
ขึ้นสะพานว่าซั่น
สะพานที่เพิ่นสร้างใหม่ได้
แม่น
สะพานพระราม 10 โอ้ย พี่น้อง สะพานทศมราชัน
เพราะว่าบ่าวทองบ่เคยมาจักเทื่อ มื้อนี้
บ่เคยมาจักเทื่อ
แม่น มื้อนี้บ่าวโบก็สิพาบ่าวทองไปชมเบิ่งสะพานพี่น้อง
โอ้ย
บรรยากาศอยู่สะพานเป็นแนวใด
ขึ้นถืกทางอยู่บ่ได้อ้ายมื้อนี้เฮานะ
เคยเห็นจักเทื่อทุกคนเด้
เฮาบ่เคยก็สิได้เห็น บ่เคยพ้อก็สิได้พ้อมื้อนี้อ้าย
แม่น ไปพี่น้อง ชมเบิ่ง โอ้ อันนี้คือทางยกระดับบ่
เอ้า ทางด่วน เพิ่นก็ยกระดับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเด้อ้าย
แต่ว่า
ถ้าแล้วเสร็จนี่เป็นสองชั้นเด้ สามชั้นด้านล่างเลยเด้
เป็นสามชั้นนะทุกคน นี่เห็นเสาบ่ เสาตัวนี้เลียนใส่ลาย เขาเจ้าเฮ็ดบ่ทันได้แล้วเด้ทุกคน แต่เฮ็ดแล้วนะ โอ้ ข้อยว่าส่ำกับอยู่ในอุโมงค์พุ้นแหละ
โอ้ย อยู่ในเมืองเมืองหนึ่งเลยอ้าย
อยู่ในโลก
หลุดมาในเมืองเมืองหนึ่งอีกเลยเด้
แม่น อ๋อ โถ
เป็นจังได๋ เป็นจังได๋
โพดโพเอาแท้เอาว่า
โอ้ย
กับถนนหนทาง
โพดโพจังได๋ ประเทศไทยดีเด้นี่
โอ้
แล้วอ้ายสิเห็นอีกชั้นหนึ่งคือรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้
โอ้น่ะ
ที่มาจากวงเวียนใหญ่เด้อ้าย
โอ้
ไปทางบิ๊กซีพระประแดงพุ้นเด้
แม่นเตี่ย
เอ้า ก็ถ้าเบิ่งที่จะเบิ่งที่พุ้น เพิ่นก่อสร้างพุ้นน่ะ
โอ้ นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ นี่ อันนี้ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว พี่น้อง เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
โอ้ย ไอ้ทองเอ้ย
โอ้โต
อีพ่ออีแม่เอ้ย
พ่ออีแม่เอ้ย โอน
ป๊าด สุดยอดเลย ประเทศไทยเพิ่นสร้างคักสร้างแน่เนาะ
ที่เฮาวิ่ง ที่เฮาแล่นนี่เป็นชั้น 2 บ่นี่
ชั้นที่ 2 เนี่ย ชั้นที่ล่างๆ ก็มีถนนอีกเด้
ป๊าดโธ่
เจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งอ้าย
อยู่ข้างบน ชั้น 3 แล้วก็สิมีรถไฟฟ้าอีกชั้นหนึ่ง เป็นสี่ชั้น
นี่ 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 สิเห็นรถไฟฟ้าข้างหน้านี่นะอ้าย การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ อีกชั้นหนึ่งเป็นสี่ชั้นพุ้นเด้อ้าย ห้าชั้นถึงใต้ดินพุ้นเด้อ้าย ถ้านับเลย
โอ้
ปานนั้นพุ้นเด้ประเทศไทยเนี่ย
เออ คันนับแล้วห้าชั้นพุ้นบ่
อ๋อ ความอลังการของถนน อีพ่ออีแม่เอ๋ย
อลังการขนาดเลยคนเด้ ว้าว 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 ไทยแลนด์ ไทยแลนด์
Hello Thailand อ้ายเบิ่งนี่ เบิ่งนี่ อีกชั้นหนึ่งอ้าย เบิ่งนี่อ้าย อีกเบิ่งนี่ นี่ นี่ สิว่าข้อยตั๋วเจ้านี่ สิว่าข้อยตั๋วเจ้านี่ นี่ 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 นี่
นี่ หม่องนี่นี่บ่
นี่แหละ นี่แหละ
ป๊าดโธ่พี่น้อง เป็นสี่ชั้นอยู่เด้นี่
ข้อยบ่ได้ตั๋วเจ้าเด้
เอ้า บ่ตั๋ว บ่ตั๋ว นี่อีหลี นี่ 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 เห็นกับตานี่แหละ
เห็นกับตาแล้วบ่
เห็นกับตาแล้ว โอ้ หม่องนี่นี่เองนี่
เห็นกับตาหรือยัง
เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นกับตา ตาสว่างเลยแหละตอนนี้
โอ้ย ตาสว่างเลยบ่ นี่ แต่ก่อนตาบอดติอ้าย
บ่แล้ว
ฮะ
หม่องนี่ก็เป็นสองชั้น สามชั้น โอ้ย คนไปโง่มาก
โอ้ ประเทศไทยหน่อยเนาะ โอ้
โอ้โห อันนี้เฮาเริ่มสิขึ้นสะพานยัง
เริ่มสิขึ้นสะพานแล้วอ้าย เริ่มสิขึ้นสะพานแล้ว
สะพานข้ามแม่น้ำบ่
เอ้า ก็ข้ามสะพาน ข้ามแม่น้ำซั่นตั๊ว
ป๊าดโธ่
เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่นั่นนะ เห็นบ่
เฮาวิ่ง เฮาอยู่ด้านในนี่คือกับอยู่ในอุโมงค์เนาะ
โอ้ อ้าย สะพานเพิ่นก่อสร้างเสร็จแล้ว โอ้ย เฮาคือบ่ได้ขึ้นสะพานฝั่งนั้นอ้าย เฮาคือบ่ได้ขึ้น อ้ายทอง เอ้ย เฮาบ่ได้ขึ้นเด้อ้ายเอ้ย
ฮะ บ่ได้ขึ้น
บ่ได้ขึ้น เอ้า มันคือบ่ได้เปิดอ้าย
โอ้ย เห็นส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว
ป๊า อ้ายทอง
โอ้โธ่ เห็นส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว ป๊าโธ่พี่น้อง
ดีใจบ่อ้าย ดีใจบ่
ดีใจแล้ว ดีใจแล้ว ตัวนี้เนี่ยบ่ ไอ้สะพานตัวนี้เนี่ยบ่
แม่น สะพานที่เพิ่นสร้างใหม่
เขาเจ้าเปิดใหม่
เพิ่นเปิดใหม่ เอ๊ะ แต่คือบ่เห็นรถแล่นอ้าย ทศมราชัน
เจ้าบ่ทันได้เปิดมั้ง
ฮะ
บ่ทันได้เปิด
เอ้า ก็คือว่าเพิ่นเปิดเดือนที่แล้ว
โอ้ แต่ว่ารถก็วิ่งอยู่ วิ่งอยู่ แต่ว่าวิ่งส่วนน้อย
ไส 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 คือบ่เห็นอ้าย
ฝั่งนั้นนะ
โอ้ย
ป๊าดโธ่ นี่บ่ โอ้ย เสียดาย บ่าวทองบ่ได้มา
เสียดายบ่อ้าย เสียดายบ่
บ่ได้มาเที่ยวมาเบิ่ง บ่ได้มาสัมผัสตอนที่เขาเจ้าเปิดให้นักท่องเที่ยวเขาขึ้นมาชมเบิ่งบรรยากาศเนาะทุกคน เสียดายแฮงอีหลี
เสียดายเด้
แต่ว่าก็ดีใจแหละที่ได้มาเห็นทุกคนเด้ ทุกท่านเด้ โอ้โธ่ ขึ้นมาข้างบนนี่เห็นบรรยากาศอยู่ในเมืองกรุงเทพมหานครพี่น้อง เห็นเบิดตึกใหญ่ๆ ตึกสูงๆ นี่ โอ้โห พี่น้อง
โอ้ย สุดยอดอีหลี
สุดยอดอีหลี โอ้ เบิ่งติ ทุกคนทุกท่านเอ๋ย ถนนหนทาง ทำไมมันหลายแฮง หลายคัก หลายเอาแท้เอาว่า โอ้โห
หลายบ่อ้าย หลายบ่ พุ้น จักชั้น จักชั้นอ้าย พุ้นแม่นจักชั้นนะ
โอ้ หลาย
จักชั้นเด้อ้าย
หลายชั้นเลยก็หลายเส้นเด้นี่ โอ้โธ่
โอ้โห ถนนอ้ายเอ๋ย ถนนอ้ายเอ๋ย
ถนน อีพ่ออีแม่ของถนนเลยเด้นี่
เหมือนป้านนั่น โอ้ ว่าเจ้าน่ะคือโพดโพแท้
เอาอีหลี อีหลีนี่มันหลายชั้นเด้แถวนี้ โอ้ ย่านนี้ โอ้โธ่ ถนนซ้อนถนน
พาอ้ายทองมาเบิ่งมาเห็นมาสำผัสของจริงของแท้เด้อพี่น้องเด้อนะ
ของจริงของแท้
เดี๋ยวสิว่า บ่าวทองบ่ได้มานะ มื้อนี้ก็ได้มาเห็นมาสัมผัสกับของแท้แล้วอ้าย
แม่น
มักบ่ ถืกใจบ่
ถืกใจ มักแฮง เพราะว่าเห็นอยู่ เห็นยูทูบเบอร์เขาเจ้าหลายคนเข้ามาถ่าย เข้ามารีวิว โอ้ บรรยากาศดีดี ยามค่ำคืน ตอนที่เขาเจ้าเปิดสะพาน
ว่าซั่นบ่
ให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาชมเบิ่งความสวยความงาม แต่ว่าบ่ได้มีโอกาส แต่ว่าได้มาส่ำนี้ก็ โอ้ ถือว่าได้มาฮอดแล้ว มาฮอดมาเถิงแล้ว สุดยอด
กะถือว่าฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของบ่าวโบ้นะ อยู่ทางบ้านเฮาเนาะ ติดตามเบิ่งทางคลิปวิดีโอของบ่าวโบ้ ได้เห็นความเจริญของเมืองไทย
แม่น
มีความสุขบ่นะ ถ้ามีความสุขก็คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามี FC หลายท่านเพิ่นก็บอกว่า เฮ้ย บ่าวโบ้ถ่ายคลิปไปให้ไผเบิ่ง ไปให้ไผเบิ่ง คือจั่งบ่มีคนบ้านเจ้าของมาคอมเมนต์ว่าซั่นเด้อ้าย เจ้าเบิ่งติตึกอ้าย
มีแต่ตึกใหญ่ๆ สูงๆ
เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งตึกไหนทอง เจ้าเบิ่งนะ
อยู่ข้างบนอย่างขนาดนี้นะ ถ้าลงไปชั้นล่าง โอ้โห
สิขนาดใด
ไปบ่เป็นแล้ว แม่นบ่อ้าย สิขนาดใด ไปบ่เป็นเลยแหละ
มื้อนี้ตั้งใจได้ว่าสิพาอ้ายขึ้นไปสะพาน แต่ขึ้นผิดช่องอ้ายเอ๋ย
ขึ้นผิดช่อง ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าได้เห็นอยู่เด้
ต้องโอกาสหน้าต้องมาอีกเทื่อหนึ่งแน่อ้าย
แม่น ต้องมา
เจ้าเบิ่งติ เจ้าเบิ่งติถนนนั่นอ้าย สิ่งที่ข้อยเห็นหนึ่งคือความสะอาด
แม่น
สะอาดหูสะอาดตาพร้อมนี่อ้าย
แล้วก็บ่มีฝุ่นนำเด้ ฝุ่นบ่มีเด้
ว้าย เจ้าเบิ่งเห็นตึกพร้อมนี่พุ้นน่ะ ตึก
ถือว่าวิวก็ โถ่ วิวงามเด้ สวยงาม ขึ้นอยู่บนถนน บนลอยฟ้าเนี่ย ถนนลอยฟ้าเนี่ย โอ้โห
แต่ว่าเพิ่นยังมี PM จักหน่อยอยู่เด้อ้าย
แม่นๆ
ถ้าบ่มี PM กะสิงาม
เห็นงามกว่านี้
เนาะ อลังการหน่อยเนาะ
เออ แม่น
โอ้ย พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
โถ พุ้นทางหน้าพี่น้องเอ้ย ตึกใหญ่ตึกสูง
นะ เห็นบ่ตึกอ้าย โอ้ย ความตั้งใจพาอ้ายทองมาจากถนนนะฮะ กาญจนาหมายเลข 9 ทางด้านทิศตะวันตกของประเทศไทยเนาะ อยู่ที่บางขุนเทียน แล้วก็มาเชื่อมต่อกับทางด่วนนะฮะ ถนนเนี่ย ถนนที่มองเห็นทางด่วนเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
มาที่สะพานทศมราชัน ได้เห็นกับหูกับตา
แม่น
มื้อนี้บ่าวโบ้กับบ่าวทองสิพากันเดินทางเนี่ย เพื่อจะมุ่งหน้ากลับไปสมุทรปราการ โดยจะใช้เส้นทางด่วนเฉลิมมหานคร แล้วไปลงตรงแยกบางนา แล้วไปเชื่อมต่อกับถนนสุขุมวิท มุ่งหน้าไปทางสำโรงนะ ไปสมุทรปราการ อ้ายทองเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่นะ ความอลังการ
มันอลังการอีหลี ป๊าดโธ่ ตึกทางหน้าอาจารย์
เป็นจังได๋
โอ้ย
ห้วย เป็นอีหยังนี่ ไผเหยียบตีนเจ้า
มัน โอ้ย จักสิอธิบายจังไดดี
เอา อธิบายจากที่ตัวเองเห็นหน่อยนะ เป็นความรู้สึกนะ
ให้พี่น้องเบิ่งตึกนะ เบิ่งตึกนะพี่น้องเอ้ย พุ้น
โอ้โห
ด้านซ้ายมือนะ ป๊าดโธ่
เป็นจังได เป็นจังได เป็นจังได
สามสี่ตึกทรงคือกันเลย
เล่าสู่ฟังหน่อย เป็นจังได
มันสวยงามเลยก็สูง อันนี้อยู่ต่างประเทศอีหลีได้นี่
เอ้า ต่างประเทศสำหรับเฮาก็แม่นต่างประเทศตัวนี้
ต่างประเทศอีหลี
เอ้า
อันนี้ต่างประเทศอีหลีได้นี่
เอ้า ก็ต่างประเทศตัว จะสิว่าจังซั่น
ก็แม่น เพราะว่า ຄົນອື່ນເຂົາຊິປຽບທຽບແບບວ່າ ຢູ່ຫຍັງກະ ປະເທດຫຍັງກະ
ຢູໂຣບ ດູໄບ
ຢູໂຣບ ດູໄບ
ເພິ່ນວ່າດູໄບແມ່ນບໍ່?
ແຕ່ສຳລັບບ່າວທອງ ອັນນີ້ກໍສ່ຳກັບຢູໂຣບ ດູໄບແຫຼະ ຄືກັນແຫຼະ. ອໍ ເບິ່ງຕຶກ ໂອ້ຍ
ຈະເບິ່ງທີ່ຫົນທາງລອຍຟ້າ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງທາງ
ຈັກຊັ້ນ ຈັກຊັ້ນ
ຫຼາຍຊັ້ນເດ້ນີ້.
ໂອ້ຍ ຕຶກ ຕຶກ ອ້າຍ ຕຶກ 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 ທາງຊ້າຍອ້າຍ.
ນີ້ແຫຼະ ນີ້ແຫຼະຕຶກ.
ເຈົ້າເຄີຍມາເຫັນຢູ່ນີ້ບໍ່? ຈຸດນີ້ບໍ່?
ໂອ້ ຈຳບໍ່ໄດ້ວະ.
ໂອ້
ຄືຈະບໍ່ທັນໄດ້ມາດອກ.
ພຸ້ນ ພຸ້ນ
ບໍ່ເຄີຍມາດອກ.
ຈັກຊັ້ນ ນັບແດ່ຈັກຊັ້ນອ້າຍ ຖະໜົນນະຈັກຊັ້ນ?
ຫຼາຍຊັ້ນ ຫຼາຍຊັ້ນ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ສອງສາມຊັ້ນພຸ້ນເດີ.
ເຈົ້າຄວາມອະລັງການ.
ໂອ້ໂຫ ລົດກໍສະຫຼາຍເລີຍ.
ໂອ້ໂຫ
ຖະໜົນກໍຫຼາຍ ສະພານກໍຫຼາຍ ລົດກໍຫຼາຍ.
ມື້ນີ້ມີຄວາມພູມໃຈນຳສະເໜີໃຫ້ບ່າວທອງໄດ້ເຫັນເຖິງຄວາມຕື່ນຕາຕື່ນໃຈຂອງຖະໜົນເມືອງໄທ. ອ້າຍຈະເບິ່ງພຸ້ນ ຢ່າງໜາແໜ້ນເລີຍ. ເອົ້າ
ຢ່າງໜາແໜ້ນເລີຍ ລົດກໍຫຼາຍຫຼາຍ ຂະໜາດຖະໜົນຫຼາຍນະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຢູ່ຊັ້ນ 2 ນະ.
ອໍ
ນີ້ທີ່ວິ່ງມາກໍຊັ້ນ 2 ລົດກໍຫຼາຍຫຼາຍ ຊັ້ນລ່າງກໍຫຼາຍ ຊັ້ນບົນກໍເຕັມ.
ຫຼາຍບໍ່ອ້າຍ ກະຖືວ່າບ່າວໂບເອງກໍມີຄວາມຕັ້ງໃຈຢາກຈະພາບ່າວທອງມາເບິ່ງນະຮະ.
ແມ່ນ
ເບິ່ງສະພານກໍໄດ້ເຫັນແລ້ວເນາະອ້າຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ກະຖືວ່າຊິຝາກກັນພຽງເທົ່ານີ້ເດ້ອ້າຍເອີຍ. ທ່ານໃດທີ່ມາແລະຊື່ນຊອບຄລິບວິດີໂອຂອງບ່າວໂບ ກໍຢ່າລືມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກົດໄລເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວໂບ ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນ ສິ່ງທີ່ສຳຄັນ ສະໜັບສະໜູນບ່າວໂບໂດຍການບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາ. ທ່ານໃດທີ່ມັກຄລິບວິດີໂອຂອງບ່າວທອງ ກໍຢ່າລືມໄປສະໜັບສະໜູນບ່າວທອງທາງຊ່ອງບ່າວທອງປາກເຊ Channel ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ.
ສະຫວັດດີຄັບ.